นอน
ไม่เป็นไรฮะเราเก็บค่าเสื้อ300
แหม
บาทนะฮะเฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้าเฮ้ย
เอาละนี่เนี่ยฟัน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 เกี่ยวมาครับข้างบนข้างล่างข้างบนนี่นะตีตีตีเกี่ยวบนซ้ายขวานี่นะควักมาโอ้โหเกือบเข้าคอโอ้โหเอาละ
เฮ้ยจ้า เฮ้ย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  เฉียดคอนิดเดียว
หลบไปได้ฮะถ้าหลบไม่ได้แล้วก็
นี่แหละครับนี่คือระบบ 4D ที่ทางซีคอนสแควร์จัดให้คุณผู้ชมครับ
โอ้โหครับรับรองว่า
นะฮะ หาชมไม่ได้แน่นอน
ทางซีคอนสแควร์นี่แหมใจถึงพึ่งได้นี่แหละโอ้โหมาฟันเกี่ยวมาของบนข้างล่างข้างบนข้างนี่แหละโอ้ยถีบโดนถีบเข้าไปแล้วเอาล่ะฟันเข้าไปโอ้โหหลบได้เป็นไงล่ะเห็นตัวเท่านี้ผิวนะจ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปัดคอเลย ไอ้ตีไปแล้ว เฮ้ย โอ้โห ชอบใจครับปรบมือดังๆครับให้กำลังใจนักแสดงครับผม
โอ้โห เอาล่ะนี่แน่ตีฟันแทงแทงแทงไม่โดนนี่ก็ไม่โดนไม่โดนไม่โดนเลยสักทีเดียวว้า
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหดาบหล่นไปแล้วเฮ้ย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 
ดาบหลุดไปแล้วเอาละตีเกี่ยวดาบหลุดโอ้ยอีกหนึ่งทีเอาเขนตบเอาตบเอาเขนตบนี่แน่โอ้ยเอาเขนตีเอาเขนตีนี่นะโอ้ยหลบได้หลบได้หลบได้จับล็อกเลยนี่เนี่ยปล่อยนะปล่อยเดี๋ยวนี้นี่เนี่ยหมุนมาเตะล็อกได้นี่เนี่ยเกี่ยวมาจับศอกนี่แน่ยีรันยับบนแผ่นดิน
ถีบไปแล้วเฮ้ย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 จับ โอ้ยต่อกลับไป ไอ้ เฮ้ยเอ้ ย เฮ้ยเอ้ยโอ้โห สับสองโอ้ ย
ถีบเข้าไปหัวยังไงขึ้นถีบอีกหนึ่งที
เฮ้ย โอ้โห วันนี้พระรามเดินดงโอ้โห
โอ้แล้วแต่วันนะบางทีเ
แล้วแต่วันแล้วแต่อารมณ์นักแสดงนะ
อาละครับการแสดงของเรา
ถ้าชอบใจนะครับขว้างแบงค์50ขึ้นมาก็ได้นะฮะไม่ว่าขึ้นมาตรงนี้นะ นักแสดงอย่าไปให้
เอาละแบบถือดาบไปคนละข้างแล้วจะทำอะไร
โอ้
นี่แหละขอตีหน่อยขอเกียร์หน่อยขอเกียร์หน่อยฟันฟันฟันล่างฟันบนเกี่ยวฟันบนฟันบนเกี่ยวคอตายว่าชวกเตียบหยีเข้าไปเอาละฟันเข้าไปโอ้โห
ย คราวนี้จับเดี่ยวแล้วโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเยี่ยม ไป เอ้ ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ต้องกลัวครับดาบจริงครับไม่ต้องกลัวครับเป็นดาบจริงครับผมเอาละเอาละ มาครับตบมือเป็นกำลังใจให้น้องหน่อยมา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 เร็วมาเร็วมาเร็ว Hello where you come from again Welcome welcome ปรบมือดังๆครับวันนี้เราได้เหยื่ออีกแล้ว
โอ้โห
เอาดาบมาเอาดาบมา
นะครับไม่ว่าจะชนชาติไหน
ปลุกของก่อนปลุกของก่อน
นะครับศิลปะของคนไทยก็เป็นชื่นชอบสำหรับเหล่าบรรดาชาวต่างชาตินะครับชื่นชอบในศิลปะของคนไทยของเราอันนี้
ให้เขาถือดาบเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ปลุกของเลยแป๊บนึง แหมอาจารย์ปลุกของกันดิ
ไปไหนอาจารย์ โอ้อาจารย์ไม่ดูแลเลยโอ้
อ้าว โอเค อะไรนะใครเด้งใครให้ติ๊บ โอ้ ไปก่อนมึงเลยล่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณอาด้วยครับโอ้ยให้นะครับเป็นรางวัลให้กับ
เฮ้ย ไหว้สวยได้เปรียบเว้ย
แหม หัวหน้าสำนักไหว้สวยเลยเอาล่ะมาดูเป็นยังไงเอาละปลูกของแล้ว
อ่ะ เดี๋ยวมาดูนะฮะชาวต่างชาติมาดูชาวต่างชาติครับ เฮ้ยใจเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
โอ้
ย
ยดีตีโอ้ยดีกระเด็น
เฮ้
แชมเปี้ยนเลยคนเดียวโอ้
ย
แชมเปี้ยน
thank you very much
เอาละครับมาดูต่อเอาละยังไม่จบนี่ไงโอ้ยโอ้ยเอาละนี่แน่ใส่เข้าไปเลยฟันฟันฟันหลบได้โอ้โดนพุงเข้าไปแล้ว
มี ใครอยากจะร่วมเฮ้ยใจเย็นๆเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ย
โดนพุงเข้าไปอีกหนึ่งทีโอ้ยยังไง
อ้าว เรียบร้อยแล้วเหรอโอ้โห
ตายเลยทีเดียวโอ้โหตายแล้ว
เอาละครับนี่คือความสนุกสนานที่ทางซีคอนสแควร์ได้จัดมาให้คุณผู้ชมทุกท่านทุกวันนะฮะ
เนี่ยแชมเปี้ยนครับ ครับผม ครับ ยังไม่จบเท่านี้นะครับ
ยังไม่จบนะอย่าพลาดนะครับ